ไหนวะ
จะตีกูแล้วกูจะสอบสัตว์ โอ๊ยสะท้อนโอ้
อุ้ย
my god
เอาอีนี่ค่ะ
เอา
อีเก่ง
ตายเลย
อีเก่งแม่ง
ปิดออโต้แมท
เดี๋ยวค่อยชูก็ได้ เดี๋ยวค่อยชูก็ได้เดี๋ยว
ตายทีมจะตายหมดทีมเลยมึง
มึงไม่อีสามนะอีนี่กูกำลังจะกดซอมเลย
กูดี มาอิมสามฉันหน่อย
มึงมัน 95แหละว่าสลับมันตกแมปไปเลย
ดูมัน99เลยอีสัตว์
จบสิ
อ่ะ
ทีมใครมีกูให้ชุบไหมเนี่ย
โคตรมันน่าสะท้อนเลย
เต้เต้อิมสามหน่อย
มึงก็ไปที่เฟลมันดิ
มันไม่มีสะท้อนแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย เดี๋ยว
เอาดิ
ก๊อปปี้แคปได้ไหม
มันกระโดดไปแล้วมันกระโดดไปแล้ว
อิมสามอิมสาม
โหแทนที่แอบสูตมันกระโดดไปแล้วเมื่อกี้
คูดาวคูดาวคูดาว
อ๋อ
อีเหี้ยเมื่อกี้กูซอมได้อ่ะ
มึงเอาให้มันกระโดดดิ
แล้วกูโดนสะท้อนตายห่า
กดแองวะเนี่ย เออ
ไปดิสมาสิ
พอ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 
เฮ้ยใจเย็นพวกนาย
เดี๋ยวไปดักมันหน้าบ้านก่อน
ไอ้เหี้ยตกใจ
ยิงเอพีกูสองเข็มมึงยิงเอพีกูสองเข็ม
ดิสเปลสักคนสิ
อีเหี้ยกูบอกให้อีพีสองเข็มอีเหี้ยเอพีกูไม่พอ
เฮ้ยตอนนี้ฆ่ามันเร็ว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 ฆ่ามัน
ยิงอีหนึ่ง
เอาเหี้ย โอ้ยไม่หัน
โอ้ยหายตัวไว้โอ้ยหายตัวไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร7วิ7 วิ7วิ
เดี๋ยวกูไปดิสอีสัตว์ มึงยืนนักใช่ไหม
เฮ้ยกูรอกอฟอยู่
อะไร
อะไร กูอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเราอย่าฆ่ากันดิอ้ำใจเย็นกูเห็นอ้ำโฟกัสแม่ง
อุ๊ยดอกใครแอบยืนนั่นน่ะ
มึง
โคตร
คนเสียวอ่ะ
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกใครมาวิ่งเล่นแถวหน้ากูเนี่ย
กูจะซ้อมต้นตาล
อย่านะมึงกูไม่เกี่ยวนะอย่าฆ่าเพนกวินกู
กูอีโมสี่อีสัตว์จะตีกูโอ้ my god
ไม่ก็อย่าฆ่ากูเหมือนกัน
โอ๊ยตีกูทำไม
เฮ้ย
อ้าใครเจอกัน
โบใครเนี่ย
เฮ้ยคุยได้หรอ
โอ๊ย อีบ้า
เอ้า
กูขอสแกนก่อนสแกนก่อนใครเนี่ย
เฮ้ยมาสลับกูทำไมล่ะ
อย่าฆ่ากูสิพี่พี
เอาแล้วฆ่ากูทำไม
อ๋อยปออ๋อยปลาย
เฮ้ยใครเขาไปดูศพอ่ะเดี๋ยวมันตายหรอก
ก็พี่พีจะฆ่ากูเอาอีนี่ทำไมกูวิ่งมา
อย่าว่าฉันฉันไม่ได้พูด
เฮ้ยยิงมาโต้มันเดี๋ยวมันตายโอ้จบแล้ว
ตบมือ เอาอีนี่ไป อย่าฆ่ากูนะมึงกูไม่เกี่ยว
อีดอก
ที่มันอยู่ไหนวะบ้าง
กูดาวซ้อมกูกำลังจะซ้อมเสร็จฆ่ากูตายห่าเลยกู
ไปบ้านมันเลยไปบ้านมันเลยมึง
อ้ำไม่ตีแล้วขอโทษขอโทษ
แล้วจะเปิดประตูเข้าไป
ทีมสามทีมสามมา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง
ยังไงดอกอยู่ข้างนอกกันหมด
เปิดประตูไปเปิดประตู
นี้ตรงนี้ตรงไอ้บล็อกอะเนี่ยแม่งบล็อกกันอยู่
นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
อิมก่อน
ฉันเปิดได้ค่ะพี่หมาย
ฮัลโหลอิมก่อน
เออมึงเปิดประตูสิก็จะได้วิ่งเข้าไปเหมือนกัน
นั่นงานมาแล้วอีดอกแล้วมันจะไม่กดอินเออมันกดแล้วว่า
โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยมันโดนสะท้อนตาย
แต่กูวิ่งไปล้างมันเอง นี่กูล้างต้นตาลนะมึงเอามันเอามัน กูจะล้างให้หมดทุกคนเลยเอ้ามึง
เออเอาเองเอาเอง
โห อีนี่
อีสามอีสาม
มึงมาช่วยกูเลยนะ
เฮ้ยมันเหลือวานอยู่มันเหลือ อยู่
ไม่กระต่ายในเอ็มหมด
ทำไมกูลบมันไม่ได้วะ
มันอิม5
ก็ล้างสิ
2 1หมดแล้วอิมมันหมดแล้ว
ไปอยู่ห้องไหนเออมันอยู่ตรงไหน
มึงมาช่วยกูก่อนดีไหม
เดี๋ยวพี่เกิดใหม่เอาซับนะ
ดิดแม่งเลยเอาดิดไม่ได้
อยู่ตรงข้ามเราอะ ประตูตรงข้ามเราอะ
นี่ไงเอามาตามหมดแล้วเอา
ไอ้อิมสี่มันอิมสี่
อุ้ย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 
มึงดึงแม่งเลยสะท้อนใครไปเลย
ไอ้เหี้ยพี่
โอ๊ยมาตีกูทำไมอีสัตว์ตีน
เฮ้ยได้เวลาแล้ว
ที่ใหม่กอก้อนกูอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
เดี๋ยวกูรับหน้าที่ไปสังหารมันหน้าบ้านเอง
อ้ำใจเย็นอ้ำอย่า
เอ้ามัน แล้วมันจะลง
อีดอกซ่อมเหลือ7 วิโอ้ my god
กูสาวไม่ไปคีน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 
เฮ้ยพี่เข้าบ้านมาเปล่าเข้าไปดักหน้าบ้านกูเปล่า
เอา
ไอพี่มาเร็ว
อีเนี่ยมันเกิดแล้ว
แป๊บหนึ่ง
กูใส่เซ็ตชาแล้วกัน
เอาเหรอมาดิเข้าดิเปิดดิเอ้ยพวกเราเข้ามาเร็วพวกเรา
เนี่ยมาเร็วเร็วเร็ว
มึงเข้ามากูเปิดแล้วเปิดแล้วไอ้
เข้ามาเข้ามา
ไหนใครเปิดหยุดตรงนั้นเปิดให้ฉันก่อน
นี่มึงอีกประตูนึงก็เปิดอีกประตูนึงก็เปิดท่อทางนี้แล้ว
เร็ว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 เปิดอยู่
เร็วเร็วดิ
มาแล้ว
กูไปก่อนแล้ว
เอ้ยแล้วใครโฟกัสเนี่ยกูกลัว
ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหนล่ะ
นี่ดิเข้ามา
มึงกูกำลังวิ่งไป
เฮ้ยมันเกิดแล้วปั๊บ
มันบัฟกันอยู่มันบัฟกันอยู่
มึงไปทัน
บัฟกันเหรอบัฟกันเหรอบัฟกันเหรอ
ไม่โคตรกดตีนเลย ประตูอะไร เอ้ยกูไม่เทผิดเลยแป๊บนึง อันนี้แหละดักหน้าบ้านมันไว้
อย่าฆ่ากูนะอย่าฆ่ากูนะกูอยู่นี่อย่าฆ่ากู
ดักหน้าบ้านมันไว้เวลาหมดอ่ะ
เฮ้ยขอโทษโทษคุณทำอ่ะขอโทษโทษ ขอโทษ
กดเปิดประตูหน่อยดิ
อย่าฆ่ากูนะมึง
พี่กดเปิดประตูหน่อย
เฮ้ยนี่ไม่ใช่ยากูเหรอวะ
กระต่ายกูอยู่ไหนคะเปิดมายิงยา
เอาใครล่ะ
เปิดให้แล้วเปิดให้แล้ว
กูด่วน
เนี่ยดักแม่งไว้แหละ
อุ้ย อีดา
เฮ้ยดิดแมวไหนวะ
ว้าย ปิดตัวคุณแม่
ถอยอ้ำถอยอ้ำขอโทษอ้ำกูจะฆ่าแมวอ้ำกูขอโทษ
เอ้าเจ๊ไป
ไอ้โทษโทษโทษเป็นคนโทษ
อีไอเปิดประตูพวกกูเข้าไม่ได้
แม่งหักหลังกันเองเลย
กูจะไม่ฆ่าใคร
มึงกูจะโดนพิษกัดตายแล้วมึงยิงเลือดดีบ้า
กูเดินชิวๆในเมืองอยู่ดีๆโดนกอก้อนอีกแล้ว
อุ้ยใครมาแก
มึงชุบกูสิมียาชุบไปทำอะไร
อ๋อแล้วมึงทำหี่ทำแปดแล้วเนี่ยกูจะโดนพิษกัดตายดอก
อ้าว
เอา
ไอ้ที่กูนึกว่าสายมัน
ยายชุบกู
อีเหี้ยทุบพ่อทุบแม่มึงสัตว์
ตายกูโดน
ยายมึงตายแล้วตายแล้ว
กูจะโดนพิษกัดตาย
นี่แน่
บ้าไม่ฆ่า
แหมก็ไอ้
อย่า เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะเกิดเนี่ย
ไอ้มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วไอ้มันว้าไปแล้ว
เฮ้ยขาวไปรอดิสมัน
ไอ้มันว้าไปยืนว้าไปยืนเร็วเร็วมันว้าไปยืน
อย่าแมสอย่าติดแมสนะอย่าติดแมสนะกราบ
ไอ้เร็วมันไปยืน
ก็ไปยืนสิ
อุ้ยสะท้อน
ว้ายอีดอกสะท้อนใส่กู
ไปล้างมันดิเถอะ ติดไม่ได้
ไอ
กูเปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กูยังเปิดได้อยู่
อิมหน่อย
จับลิงมันสิอีบ้า
ไม่มี
เอาเข้ามากูเปิดให้แล้วนะ อีขวัญเกิดอีขวัญเกิด
ว้ายว้ายมันดูสวย
โอเคโอเค
เข้ามาอย่าฆ่ากูนะกูไม่เล่นแล้วนะมึง
ไม่ต้องตามหมดแล้วเว้ย
เอานี่เอาไอ้มึงฆ่ามัน
3 2 1 ดรีม
แมวมันยังไม่ตาย
นี่
เฮ้ยต้นตาลมันมา
มันยังไม่ตายมึงยังไม่ตาย
ไอ้ติดต้น
เฮ้ยแต่แต้มมันก็เยอะเราต้องมายืนก่อนเดี๋ยวเวลาหมด
อุ้ยช่วยกูด้วยอีดอกทองกูเลือดจะตายแล้ว แม่งเลยอีสัตว์วานก็วานเถอะ โอ๊ยตีกูทำไมโอ๊ย
เฮ้ยให้แมวมันทำร้ายไอ้แมวมันทำร้ายพวก เฮ้ยต้นตาลเกิดไอ้ต้นตาลเกิด
ไม่ฉันตอมมัน
ต้นตาโดนซอม
อ้าวเหรออ้าวขอโทษ
อ๋อดีจ้าค่ะ
อ้าวยังกูรู้มันเกิดกูฆ่า
ตาย
อีห่ากูโดนอีสมีค่ะ
ซะ ไอ้ยังกูรู้ว่ามันเกิด
เอ้าใครตายอ่ะ
กูเพิ่งตอมไปอีดอกกูโดนฆ่าอีกแล้ว
เฮ้ยขอโทษ
เฮ้ยชินเอ้ยไม่ใช่ชินด้วย
เดี๋ยวกูแมสแม่งเลยอีดอกตีกูตายอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเอาเก่งก่อนดิเออ
โอ้โห
ดินที่อะไรมันฆ่าฉันอีดอก
ไอเนี่ยไอปอนไปดิสมันดิดิสเปลอ่ะ
กูชื่อปายกูไม่ชื่อปอน
เออนั่นแหละ
ดิดแล้ว
ไม่เอา
ระวังระวังโดนแมทแคทนะคะ
เอ้ากูลงอมตะไม่ได้อีนี่
นั่นอีเหี้ยแมทแคทที่เพิร์ด
ระวังโดนแมสแทนนะคะ
กูลงได้นะมึง
เอาไอ้เหี้ยไหนยาเหรอวะกูหาไม่เจอไอ้ต้นตาลมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไร เอายังไงกูผิด
เฮ้ย 7 วิ7 วิ7 วิ
เฮ้ยเดี๋ยวลบให้เดี๋ยวลบต้นตาลให้
ไม่ต้องเอามาตามหมดแล้ว
กูล้างหมดแล้ว
ไม่หลบมันใช่ไหม
โอ้ย กู
ก็มึงไม่หลบอ่ะกูบอกว่าเดี๋ยวกูฆ่าเอง
เฮ้ยเอาต้นตาลดิเอาต้นตาลเฮ้ยต้นตาลอยู่นู่นเร็วๆเอามันอ้าวกูหลุดแล้ว
ก็เมื่อกี้วิ่งไปดิส
อ้าว เกมหลุด <laughs> เอ้ยไม่หลุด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 
เอ้ยไหนยาวกูหาไม่เจอว่ะจริงๆเนี่ย
โชโก้โชโก้ อีขวานโชโก้อีขวานโชโก้
เปิด
ไอ้เหี้ยไหน
เก็บยาไม่ได้
บ้าน เปิดบ้าน
อิมหน่อยอิมหน่อยดิ
อีขวานโชโก้
กูจะซ้อมมันจับ
เฮ้ยพี่ขอเอ็มหน่อยดิขอเอ็มหน่อย
เจ๊หมายิงเอสพีฉันหน่อยสิ
มาเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ เออ
ซ้อมมันไง ว้ายว้ายอีดอก
แทงดาบอ่ะนะ
โอ๊ยแล้วมึงตีกูทำไมอีบ้าเดี๋ยวกูตีแม่งเลย
ว้ายกูโดนลักมาตีสักคนนึง
ได้เดี๋ยวตีให้
กูโดนก้อน
ตีเบาๆอีดอก 600
ได้เดี๋ยวกูฆ่าเอง
ตีให้เดี๋ยวตีให้
ไม่เอาอีเหี้ย
ไอ้เหี้ยต้นตาล
ไอ้กระหลับกูโดนก้อน
เฮ้ยไหนๆก็กอด
อ๋อแล้วฆ่ากันเองหาแม่มึงอีดอก
โอ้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 
ตายชุบเราหน่อย
บายบาย
โอ้เขาตายกู4,000จ้า
ตายชุบเราหน่อย
อุ๊ยอมตะมาแล้ว
ไหน
เดี๋ยวดิดให้เดี๋ยวดิดให้
ออกไปนะกูจะสเปคบาร์ออกไปออกไป
ญาติ
ติดแม่งเลยมันอินนี่ว่า
ต้นตาลลดแล้วต้นตาลอ่ะต้นตาล โอ้มาต้นตาลก่อนเร็ว
เอาอีนี่
กูนี่เต็ม
กูกำลังจะฆ่ามัน
ไปดิดเปลแมวสิอีสัตว์
ไม่เป็นไรพีไม่ได้กระโดด
เฮ้ยมันอิ่มฮะ
ลุมแกะลุมแกะลุมแกะ2 วิ
ไม่มันอิมสี่ไม่เหรอ สี่หมดแล้ว
เมื่อกี้เด็ดไม่ออก
อ้าวมันก่อ
อิมหมดแล้วอิมหมดแล้วอิมหมดแล้วหมดแล้ว
อิมมันหมดแล้ว
อีเหี้ยกูไล่ดิ
เฮ้ยเอามาตามมันก็หมดแล้ว
อ้าวมันฆ่ากูหาพ่อมึงเหรอ
กระต่ายน้อยตาย
เออ
<laughs> เฮ้ยลืมเอาแอร์ชุบมา
อีดอกกูกำลังไล่ดีมอีบ้า
เฮ้ยอ้ำใจเย็นอ้ำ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 
เธอมีแต่คนฆ่ากูเนี่ยแต่กูฆ่าแม่งเลยอีสัตว์ เดี๋ยวอีสัตว์เดี๋ยวกูใส่เซ็ตชาแมทแคส
เดี๋ยวแล้วอ่ะ เฮ้ยใครยิงเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่ตายแน่มึง เฮ้ยจะไปหน้าบ้านต่อเปล่าเดี๋ยวเปิดให้
เอ้ยอ้ำ
แต่มันวาร์ปหนีอีกนะ
อืม
ตั้งกันช่างแม่งละ
เหลืออีก1 นาทีแล้ว
<laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เฮ้ยเมื่อกี้ใครฆ่าทีมกู
ไหนอีกระต่ายม้ามันอยู่ไหนฮะ
เฮ้ยอย่าเลยอ่ะเรา ทำพันธมิตรดีกว่าอย่าไปฆ่าเขา
อีก1 นาทีโคหมดค่ะ
โอเคอ้ำโอเคอ้ำ
ตายไปเถอะ
มันไม่ทันอยู่แล้วล่ะ
อะไรเหรอไม่ตาย
งั้นเราก็ฆ่ากันเองแล้วกันค่ะ
อะไรอ่ะตายไม่ตาย
ป่าพอกูหนี
ทำไมล่ะ
โทษที อะไรเหรอ ทำอะไร
Oh my god
ทำอะไรเหรอ
อะไร
ควายไม่
อีนี่
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ฉลาด
เอาไอ้เหี้ยใครดิดกู
ไม่ใช่ไม่ใช่ฉัน
ไอ้ยังไม่ใช่แล้วเมื่อกี้กูเห็นดูอยู่มันไล่ดิสเลยอ่ะ
ไม่ใช่ฉัน
โดนอีกตัวนึง
ถ้ามีสองตัวในแมปอย่าคิดว่าเป็นฉันฉันบริสุทธิ์ใจ
อีดอกกูยังไม่ดีเลยอีบ้า ติดว้ายแล้วมึงล้างกูทำไมติดแม่งเลย
กูแม่
เหี้ยจะตาย
เอ้ยแล้วใครดีบกู
ไอ้วานมันมาดิสมันเร็วมันไม่มีอิว
เอ้ยหลุดแล้วนะเกมดิดแล้ว หลุด
ระวังระวังแม็ก
โอ้กูออกไม่ได้กูโดนซับลิง
โอ้ย กูหาย
ต้นตาลต้นตาลอีดอกอมตะเหลือ2 วิเอาแม่งเลย มันปัก
เดี๋ยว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 
อุ้ยอีห่าแมทแคนนะเนี่ยออกไปออกไป
โคหมดแล้ว
อ่ะหมด
เออ
59แล้วอ่ะดูดิ